อวยพรให้เดินทางปลอดภัย พูดเป็นภาษาอังกฤษว่าไง กดติดตามแล้วเราไปดูกันได้เลย ประโยคแรกนะครับ Have a safe flight. Have a safe flight. เดินทางปลอดภัยนะ นะครับ ประโยคต่อมา Enjoy the journey. Enjoy the journey. เที่ยวให้สนุกนะครับ Let me know when you land. Let me know when you land. ถึงแล้วบอกด้วยนะ Enjoy your trip. Enjoy your trip. เที่ยวให้สนุกนะครับ ประโยคสุดท้าย Have a safe trip. Have a safe trip. เดินทางปลอดภัยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า See you next time. Bye for now.